อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะฮ์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านทั้งหลายครับ ในเดือนรอมฎอนนี้ท่านนบีได้แบ่งไว้เป็นสามช่วงด้วยกันคือช่วงละสิบวัน ช่วงแรก เป็นช่วงแห่งความรัก ช่วงที่สองเป็นช่วงแห่งการให้อภัย และช่วงสุดท้ายเป็นช่วงแห่งความปลอดภัย ก็แปลได้ความว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนั้นเป็นช่วงแห่งความรัก วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบของเดือนรอมฎอนนั้นเป็นช่วงแห่งการให้อภัย และ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเป็นช่วงแห่งความปลอดภัย วันนี้อยากจะได้นำเอาตัวอย่างของปฏิทินการบริหารเวลา ของทุกๆคนในเดือนรอมฎอน มาเป็นตุ๊กตาเพื่อท่านจะได้นำเอาไปประยุกต์ใช้ จากการทดลองในเรื่องของการบริหารเวลาตามปฏิทินที่จะกล่าวต่อไปนี้ พบว่าเป็นสิ่งที่สร้างความกระชุ่มกระชวยให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อเราได้ดำเนินการตามปฏิทิน เวลาที่จะได้กล่าวต่อไปนี้เราจะมีความรู้สึกรักกับรอมฎอน และแน่นอนที่สุดก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่การกระทำได้ตามปฏิทินที่จะยกตัวอย่างและก็นำมาเป็นตุ๊กตาต่อไปนี้ ก็คงจะต้องอาศัยความ อดทน ความบักบั่น เพราะจริงๆแล้วความง่วงเหงาหาวนอน หรือความรู้สึกที่ต้องการอยากจะทำอะไรตามอารมณ์นั้นถ้าหากว่าเราไม่ต่อสู้กันอย่างจริงจังแล้วก็คงจะต้องได้รับความพ่ายแพ้จึงมีกล่าวกันอยู่เสมอๆว่า ผู้ที่กล้าหาญนั่นก็คือผู้ที่สามารถต่อสู้กับตัวเองกับอารมณ์ของตัวเองได้รับความสำเร็จ อย่างนี้ครับท่าน คงจะขอเริ่มตั้งแต่ช่วงที่เป็นช่วงที่ ผู้คนสนใจมากที่สุดสำหรับ วันเวลาหรือช่วงต่างๆของเดือนรอมฎอน โดยจะถือเอาการละหมาดเป็น เป็นเวลาที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือระหว่างมักริบและอิชา คือช่วงละศีลอด ก็มีการละหมาดมักริบ หลังจากละหมาดมักริบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้พักผ่อนนะครับตรงนี้จนได้เวลาละหมาดอิชา ละหมาดมักริบแล้วก็พักผ่อน จนได้เวลาละหมาดอิชาซึ่งการพักผ่อนนี้ก็ควรจะดูแลให้ดีนะครับบางทีพักผ่อนนั่งคุยเรื่องของชาวบ้านมันก็ไม่ได้ พักผ่อนก็คือนั่งถอดอารมณ์มองไปบนฟ้าฟ้าเพื่อที่จะได้ไปตะฟักกุร เพื่อที่จะได้คิดเพื่อที่จะได้ตรึกตรอง ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเป็นการพักผ่อนที่ถูกต้อง ในช่วงเวลาระหว่างอิชากับ ตะเราะยะห์ หรืออิเต ในช่วงดังกล่าวนั้นก็คือการละหมาดอิชาพอได้เวลาอิชาหลังจากมักริบก็บวชแล้วพักผ่อนจนกว่าจะได้เวลาอิชาพอถึงเวลาอิชาก็มีการละหมาดอิชาละหมาดตะเราะเวียะห์ละหมาดวิตร ซึ่งตรงนั้นก็แน่นอนที่สุดเราสามารถที่จะพูดได้ว่าก็คือเวลาของการละหมาดเวลาของการซิกรุลลอฮ์และเวลาของการขอพร หลังจากละหมาดตะเราะเวียะห์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ละหมาดตะเราะเวียะห์ไปเสร็จกันตรงไหนก็ตามนะครับบวกเวลาต่อไปอีกสองชั่วโมง ในช่วงตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติภารกิจส่วนตัวและส่วนครอบครัว ก็แปลได้ความว่าหลังจากละหมาดตะเราะเวียะห์แล้ว ทุกคนก็กลับบ้าน ไปใช้บรรยากาศอยู่กับคนภายในครอบครัว ซึ่งบรรยากาศตรงนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเปิดทีวีรายการที่ เป็นฆาตกรจริยธรรมนะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาตรงนั้นเพื่อ เพื่อคุยกัน ระหว่างบุคคลซึ่งเป็นสมาชิกภายในครอบครัวเดียวกันซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศของ ชีวิตความเป็นอยู่ภายในครอบครัวให้เป็นสวรรค์ภายในบ้าน ตรงนั้นก็เป็นช่วงเวลาตั้งแต่ละหมาดตะเราะเวียะห์ แล้วก็บวกหลังจากนั้นไปอีกสองชั่วโมงเช่นเราละหมาดตะเราะเวียะห์เสร็จในเวลาสามทุ่มก็แปลได้ความว่าจนกระทั่งถึงห้าทุ่มเป็นเวลาที่เราจะอยู่กับครอบครัว พอได้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มตรงนี้ก็นอน นะครับเริ่มพักผ่อนโดยการนอนไปจนกระทั่งถึงตีสามท่านลองคิดดูครับตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสามนี่ได้กี่ชั่วโมงนะครับห้าทุ่ม หก ตีหนึ่งตีสองตีสามได้สี่ชั่วโมงด้วยกัน นอนตรงนี้สี่ชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนตีสามเราก็เตรียมการเพื่อกินอาหารโซฮด และในช่วงตรงนี้ก็เป็นเวลาอ่านอัลกุรอานเป็นเวลาซิกรุลลอฮ์เวลาขอพรพร้อมกับเวลาของการรับประทานอาหารโซฮด หลังจากได้เวลาอิมซากแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ อ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์แล้วก็ขอพรเท่าที่เราจะสามารถสลับสับเปลี่ยนเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อจริงๆแล้วความว่าเบื่อนี่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปสำหรับคนที่มีความจริงจังและก็จริงใจกระทำอะไรด้วยความรักพยายามรักในงานที่เราทำนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ได้รับความสำเร็จด้วยกันทุกคนเมื่อเราได้ใช้ความพยายามและเราก็จะเกิดมีความรู้สึกรัก หลังจากได้ทำการกินข้าวซุฮรหรือกินอาหารซุฮรแล้วก็ทำการละหมาดซุบฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังซุบฮีเนี่ยให้นั่งอยู่ตรงที่ที่ละหมาดนั่นแหละครับจนกระทั่งตะวันขึ้นซึ่งก็มีเวลาไม่เพียงกี่นาทีหรอกครับนั่งซิกรอ่านอัลกุรอานอยู่ตรงที่ที่ละหมาดนั้น แล้วก็พอตะวันขึ้น หลังจากตะวันขึ้นได้สิบห้านาทีโดยประมาณเนี่ย เป็นเวลาที่ ช่วงตอนนั้นเป็นเวลาห้ามละหมาดนะครับให้ซิกรแล้วก็อิสติฆฟาร์ต่อไปจนกระทั่งตะวันขึ้น ได้สูงโดยประมาณถึงตะวันขึ้นบวกกับสิบห้านาทีกว่าๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้ทำการละหมาดดุฮา หลังจากละหมาดดุฮาแล้วตรงนี้ให้นอนครับ ก็คงจะเวลาประมาณโมงเช้าหรือหกโมงครึ่งทำนองนั้น ให้นอนพักผ่อนสักครู่หนึ่งก่อนที่จะออกไปทำงาน นอนตรงนี้นี่ที่จริงแล้วมันเป็นการนอนที่เต็มไปด้วยความอิ่มแม้ว่าจะใช้เวลานอนเพียงสิบห้านาที แต่พอเราตื่นขึ้นมาจะมีความรู้สึกว่าเรามีความอิ่มกับการพักผ่อนมาก ท่านทั้งหลายครับ เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตามไปดู ตามไปพิสูจน์ด้วยกับตัวของเราเอง เราจะพบว่าการนอนในช่วงดังกล่าวนั้นน่ะหรือหลังซุโบฮ์นอน หลังซุโบฮ์ หรือคุยว่าอ่านกุรอานเล็กๆน้อยๆแล้วก็นอน นอนสักครึ่งชั่วโมงตรงนั้น หรือบางคนก็อาจจะทำได้ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็อ่านละหมาดละหมาดดุฮาละหมาดดุฮาแล้วก็ออกไปทำงานนอกบ้าน สำหรับคนที่มีเวลาพอที่จะบริหารให้ลงตัวอย่างนี้ได้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำงานควรอ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์และอิสติฆฟาร์เรื่อยไปในช่วงเวลาของการถือศีลอด อยากจะย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องการนอนในช่วงหลังจากละหมาดซุโบฮ์ว่าเป็นการนอนที่ มีความอิ่ม จนกระทั่งอยากจะพูดว่าสิบนาทีนี้มีคุณค่ามากไปกว่าการนอนกลางคืนเป็นชั่วโมง ในด้านของสรีระที่เราได้รับความรู้สึกจากการพักผ่อนหลับนอนตรงนั้น หลังจากนั้นพอได้เวลาซุฮรีก็ทำการละหมาด และตรงนี้ให้นอน นะครับ คนที่ไม่ได้ไปทำงานนี้ให้นอนจนกระทั่งถึงเวลาอัสรี ก็อีก สองสาม ชั่วโมงตรงนี้ครับเพื่อจะได้เอาแรงไว้ละหมาดและทำอิบาดะห์ในตอนกลางคืน มันแตกต่างกันตรงที่เราไม่นอนยาวตลอดไปหกชั่วโมงแต่นอนโดยนอนสามชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ชั่วโมงนึงในตำแหน่งนั้นมาบวกกันซึ่งลักษณะของการบริหารการพักผ่อนโดยการนอนในแบบของการมีขั้นมีตอนอย่างนี้ จะสร้างสุขภาพสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยของเราให้ดีคือร่างกายของเราจะไม่นิ่งอยู่นานจนเกินความพอดีแต่จะมีอาการที่ซึ่งจะมีโอกาสเคลื่อนย้ายและหลังจากละหมาดและนอนจนถึงเวลาอัสเพื่อจะได้เอาแรงไว้ละหมาดและทำอิบาดะห์ในตอนกลางคืนพอตื่นขึ้นมาตอนอัสรก็อ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์อิสติฆฟาร์เรื่อยไปนะครับจนกระทั่งใกล้ๆเวลาละศีลอด เราก็เตรียมตัวละศีลอดในเรื่องของการมีละหมาดจริงๆแล้วตรงนั้นเป็นการเจาะจงว่าในช่วงใดควรจะเป็นอย่างไร แต่ก็ขอเสนอโดยภาพรวมว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยพึงจะได้สนใจในเรื่องของการทำตัวเองให้มีละหมาดตลอดเวลาเลยทีเดียวตลอดเวลาเราได้ความว่าเมื่อเสียละหมาดด้วยการไปปัสสาวะไปทุ่งไปถ่ายหรือว่าเหตุใดที่ทำให้เสียทันทีก็คืออ่านละหมาดมีละหมาดอยู่โดยตลอดเลยทีเดียวลองครับ อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายให้ลอง ลองสนใจแล้วก็ลองบริหารชีวิตอย่างนี้ท่านจะพบกับความสุขซึ่งท่านไม่เคยพบมาก่อนขอเรียนอย่างนั้นครับขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากองค์พระผู้อภิบาลเจ้าจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์